สวัสดีค่ะ มาพบมาพ้อกันกับครัวแล้วแต่อยาก by แม่อันดาคือเก่าคือเดิมนะจ้า มื้อนี้แม่อันดาขอนำเสนอเมนูซุปมะเขือ ใส่ปลาร้านัวๆใส่ผักอีตู่หอมๆกินกับส้มหมูส้มเนื้อทอด ไข่เป็ดต้ม แล้วก็ข้าวสวยร้อนๆแซ่บๆเฮาก็สิไปเบิ่งขั้นตอนในการเฮ็ดนำกันเลยค่ะ วัตถุดิบที่เฮาสิใช้ในการเฮ็ดเมนูนี้นั่นก็สิมีบักเขือเปราะ บักพริกสด หอมแดง กระเทียม ใบนางลักหรือว่าผักอีตู่ น้ำปลา ปลาร้า ผงชูรส ไข่เป็ด แล้วก็ส้มหมูกับส้มเนื้อเนาะค่ะ ก่อนอื่นเลยนั่นแม่อันดาก็สิเอาหม้อใส่น้ำขึ้นข้างไฟ เสร็จแล้วเฮาก็สิต้มถิ่มไว้ท่าให้น้ำของเฮาร้อน ในระหว่างที่เฮาต้มน้ำถิ่มไว้ท่าให้น้ำของเฮาร้อนนั่น ต่อไปแม่อันดาก็สิมาเตรียมบักเขือกันก่อนเนาะค่ะพี่น้อง สำหรับบักเขือที่เฮาสิใส่ในมื้อนี้นั่นเฮาก็สิใส่เป็นบักเขือเปราะ ขั้นตอนในการเตรียมบักเขือของเฮานั่นก็คือว่าแม่อันดาก็สิตัดขวนบักเขือออกซะก่อนเนาะค่ะพี่น้อง หลังจากนั้นเฮาก็สิมาผ่าเตรียมไว้สำหรับการผ่าของเฮานั่นคันแม่นว่าบักเขือหน่วยใดมันใหญ่หลายแม่อันดาก็สิผ่าให้มันเป็นสี่ส่วนต่อบักเขือหน่วยหนึ่งหรือคันแม่นว่าหน่วยใดมันน้อยแม่อันดาก็สิผ่าให้มันเป็นสองส่วนประมาณนี้เลยเนาะค่ะพี่น้องสำหรับการที่ว่าเฮาต้องผ่าบักเขือก่อนนั่นก็คือว่ามันเป็นเคล็ดลับในการเฮ็ดให้บักเขือของเฮาสุกง่ายเนาะค่ะพี่น้องคันแม่นว่าเฮาบ่ได้ผ่าบักเขือก็ต้มได้คือกันเด้ค่ะพี่น้องแต่ว่ามันจะใช้เวลาในการต้มโดนเนาะค่ะพี่น้องหลังจากที่เฮาเตรียมบักเขือเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วต่อไปเฮาก็สิมาเด็ดใบนางลักหรือว่าผักอีตู่เตรียมไว้สำหรับปริมาณของผักอีตู่นั่นมื้อนี้เฮาก็สิใส่ทั้งเบิดประมาณมัดหนึ่งหลังจากที่เฮาเตรียมวัตถุดิบไว้เสร็จสรรพเรียบร้อยครบทุกสิ่งทุกอย่างแล้วตอนนี้นั้นน้ำที่เฮาต้มไว้ก็เดือดเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะค่ะพี่น้องต่อไปเฮาก็สิเอาบักเขือที่เฮาเตรียมไว้เรียบร้อยแล้วใส่ลงไปหลังจากนั้นเฮาก็สิปิดฝาต้มทิ้งไว้ท่าให้บักเขือของเฮาสุกแล้วต่อไปเฮาก็สิเอากระทะขึ้นข้างไฟเสร็จแล้วเฮาก็สิเอาบักพริกสดตามด้วยหอมแดงกับกระเทียมที่เฮาปอกเปลือกไว้เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วใส่ลงไปหลังจากนั้นเฮาก็สิคั่วให้มันพอสุกพอแต่ว่าบักพริกหอมแดงกับกระเทียมของเฮาสุกได้ที่แล้วต่อไปเฮาก็สิตักขึ้นมาใส่จานพักไว้แล้วต่อไปเฮาก็สิเอากระทะใส่น้ำมันขึ้นข้างไฟพอแต่ว่าน้ำมันของเฮาเริ่มร้อนแล้วต่อไปแม่อันดาก็สิเอาส้มเนื้อกับส้มหมูที่เฮาเตรียมไว้เรียบร้อยแล้วใส่ลงไปสำหรับการทอดส้มหมูกับส้มเนื้อของเฮานั้นแม่อันดาก็สิใส่ไฟกลางเนาะค่ะพี่น้องหลังจากที่ส้มหมูกับส้มเนื้อของเฮาสุกได้ที่แล้วต่อไปเฮาก็สิตักขึ้นมาใส่กระชอนพักไว้ให้มันสะเด็ดน้ำมันและตอนนี้เองบักเขือที่เฮาต้มไว้ก็สุกเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะค่ะต่อไปแม่อันดาก็สิตักขึ้นมาใส่ถ้วยพักไว้หลังจากที่เฮาตักบักเขือออกมาเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วต่อไปเฮาก็สิเอาไข่เป็ดใส่ลงไปเสร็จแล้วเฮาก็สิต้มทิ้งไว้ท่าให้ไข่เป็ดของเฮาสุกสำหรับการต้มไข่เป็ดของเฮานั้นแม่อันดาก็สิใส่เกลือลงไปจักหน่อยนึงเนาะค่ะพี่น้องสำหรับการใส่เกลือนี่แม่อันดาบ่แน่ใจเนาะค่ะว่ามันเป็นเคล็ดลับแบบใดแต่หลังจากที่ข่อยต้มเสร็จแล้วข่อยลองสังเกตเบิ่งข่อยรู้สึกว่าตอนที่ว่าเฮาปอกเปลือกนั่นมันก็เฮ็ดให้เฮาปอกเปลือกง่ายกว่าเก่าเนาะค่ะพี่น้องแล้วต่อไปเฮาก็สิเอาบักพริกสดหอมแดงกับกระเทียมที่เฮาคั่วไว้เรียบร้อยแล้วใส่ลงไปตามด้วยผงชูรสจักหน่อยนึงหลังจากนั้นเฮาก็สิตำให้มันพอแหลกพอแต่ว่าบักพริกของเฮาแหลกได้ที่แล้วต่อไปเฮาก็สิเอาผักอีตู่ใส่ลงไปแล้วก็ตามด้วยบักเขือที่เฮาต้มไว้เรียบร้อยแล้วใส่ลงไป พอแต่ว่าเราใส่บักเขือลงไปเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้ว ต่อไปเราก็สิค่อยๆตำให้บักเขือของเราแหลก การตำนั้นเราก็สิค่อยๆตำเด้อค่ะพี่น้อง คันแม่นว่าเราตำแรงนั้น มันก็จะเฮ็ดให้บักเขือของเราฟงเข้าตาได้เนาะจ้า แล้วต่อไปเราก็สิปรุงรสด้วยน้ำปลาจักหน่อยหนึ่ง แล้วก็ตามด้วยปลาร้า สำหรับปลาร้านั้นมื้อนี้แม่อันดาก็สิใส่ทั้งเบิดประมาณห้าช้อนโต๊ะ พอแต่ว่าเราใส่ปลาร้าลงไปเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้ว ต่อไปเราก็สิตำยั่วๆให้ส่วนผสมทุกสิ่งทุกอย่างเข้ากันอีกเทื่อนึง เสร็จแล้วเราก็สิซิมรสเบิ่ง คันแม่นว่าเราได้รสชาติพอดีตามที่เราต้องการแล้ว เราก็สามารถตักใส่จานแล้วก็เตรียมพร้อมเสิร์ฟได้เลยเนาะค่ะ เป็นจั่งใดแหน่ค่ะพี่น้อง เมนูมื้อนี้เป็นตาแซ่บบ่ค่ะ สำหรับคลิปในมื้อนี้นั้นแม่อันดาก็ขอจบไว้แต่เพียงส่ำนี้ซะก่อน จั่งค่อยพ้อกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้า สุดท้ายนี้แม่อันดาก็ขอฝากพี่น้องซอยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็ซอยเป็นกำลังใจให้แม่อันดาแหน่เด้อค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะ